โต พี่น้องเอ้ย ถ้ำแห่งนี้ลึบลับแฮงอีหลี น้ำมันเป็นห้วยนะอยู่นี่ มันเป็นห้วย โต แต่เฮาสิลอดไปแนวนี้ ลอดไป เดี๋ยวเฮาสิไปหาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งซื่อๆ เด้พี่น้องเอ้ย เฮามาหาอยู่หากิน เลาะมาตามห้วยแล้วมาฮอดนี้แล้วมันเป็น เว้าแล้วก็มันลึบลับแฮงอีหลี ลึบลับแฮงอีหลี โอ้ โทษ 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 ค่อยไปเด้อ พลาดตื่นลงหั่นเด้อ นี่ มันลงก็ยาก ขึ้นก็ยากอยู่นี่
โอ้ ลงก็ยาก โอ้ ป่า
สิไต่ไปตามหิมมันก็บ่ได้
ป่าหลายมัน เพื่อสิเลาะฮอดอยู่นี่
ค่อยสิย่างน้ำไปเลย เป็นถ้ำไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะ เป็นหลืบหินนะ หลืบหิน เป็นหลืบหิน เป็นลึบลับนะ ค่อยไป แบบนี้น่าจะมีกะปู กะปูหินหั้นนะ หรือว่ากะปูข่าย แล้วข้อยคิดว่าน่าจะมีโตเฮ่ โตกระทาง โตแล่น แล้วก็หลายๆ สิ่งหลายอย่าง มีแน่นอนพี่น้อง นี่ เข้าไปเนอก็ โอ้โต นั่นนะ ข้างเทิงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเลาะห้วยไปอีกก่อน โอ้ มันเป็นหินสะงูสะเงิบไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ปลากั้ง ปลากั้งมาเล่นน้ำไปแล้ว โอ้
โอ้ นี่เขาเป็นอะไรเนี่ย ถ้ำเลยเนี่ย
เป็นถ้ำเป็นลืบเข้าไปเลย ถ้าว่าฝนตกมานี่คือสิเป็นตาย้าน เฮาแล่นหนีบ่ทันบ่จักนี่
เป็นถ้ำอยู่น้อยนะ
มันก็เป็นถ้ำเข้าไปเลย
เป็นถ้ำเลยนะ โอ้
ปะ ออกมา
ย่านเด้ ออกมาก่อน เดี๋ยว
สิ
ตัวคนเขาเพิ่งออกมา
ไป มัน โอ้โห เลาะตามห้วยนี่ไป
โอ้โห
สิเลา เอาไหม เอาโลดเลย คุบมาเลยไว้ ถอยเด้อ
โอ้ ผู้ขาย
กะปูหิน
ผู้ขาย
กะปูหิน หรือว่ากะปูข่าย ไทบ้านข้อยเอิ้น เพราะว่ามันมีขี้หินหลายแนวนี้ มีแน่นอนกะปูนะพี่น้อง ไป
รถไปทางนั้น รถไปนี่บ่
เออ รถไปทางนั้น
จะรถบ่เนี่ย
รถได้บ่ ได้อยู่แล้ว เฮ็ดผลเลย
ลูกกะปู
ฮะ?
กะปู นี่
สิเลอ?
นี่ นี่ สองโตพุ้น
เออ
นี่ จกเอา โอ้ โอ้
กะปูหิน เอาเสื้อคล้องไว้ไหม
สองโตพุ้น เออ
กะปูลาย เฮาก้านกลางคืน คือสิได้อยู่
ก้านกลางคืนนี่สุดยอดเลย มันอยู่เหรอแถวนี้
นี่คือปะถ้ำ น้ำยังย้อยอยู่เนาะ
น้ำย้อย แถวนี้เฮากินก็ได้น้ำนะ
อันนี้เป็นถ้ำเขา ไทบ้านข้อยเอิ้นแต่เก่าแม่นถ้ำตาทิดพัน
ทิดพันเนาะ
ถ้ำตาทิดพัน
นี่
อันนี้แม่น
เตงคือเราก็ยังมีอยู่ได้
เตง เตงกระเดาะมันแล้ว ตูบเตง
อ๋อ กว้างเติบ
ถ้ำลึกลับ
อย่าไปเบิ่งบ่ อย่าไปเบิ่งก่อนบ่
หินน้ำยังย้อยป้าปิ๊บป้าปิ๊บอยู่นี่
คุยเถอะนี่เขาเอิ้นก็
ถ้ำเป็นลืบกว้างไปพุ้นไปในพุ้นพี่น้องเอ้ย มีแต่กอไม้กระโตนทั้งหมดแถวนี้
มันกว้างมันใหญ่จะถ้ำอันนี้นะ
ถ้าว่าสิเข้ามาลักลี้มาสนนี่ นี่น่าจะได้หลายคน เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนนอนก็ได้หลายอยู่ แต่กามันเป็นสิ่งที่ลึกลับพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเฮาบ่เคยมาพบมาพ้อนี่มันก็สิเป็นตาย้านเด้ ตาย้านอีหลีเด้
มันเป็นถ้ำเป็นตาย้าน มันมีติ่งไปนี่นะ
อยู่พุ้นแม่นบ่อนดังไฟ มีบ่อนดังไฟไหม้อยู่เด้นี่เด้ บ่อนดังไฟสองบ่อนยังไม่ไหม้เลยนี่นะ บ่ได้ไหม้เลยนี่ โป๊ะพีละคุ้มหมดละ หน้าบ่อนนั้นก็แม่น บ่อนดังไฟ
โอ้ย น้ำมันบ่ได้แห้ง
บ่อนนี้ก็แม่น
น้ำพอจะกินก็ได้เนาะ
อยู่นี่เป็นน้ำ
น้ำก็แบบน้ำมันก็อันนั้นนะ
สามารถ
สามารถกินได้
น้ำย้อย น้ำย้อยหลังถ้ำ
เขากินอยู่เลย เห็นได้เฉย อ๋อ หน้าไปเลยเป็นฮูเลย เข้าไปเนอะนะ อ๋อ ที่ว่านี่ก็เป็นถ้ำนี่
เป็นถ้ำลึกไปพี่น้องเอ้ย น้ำย้อยไปเรื่อยๆ เลยตามเป็นน้ำย้อยหินไปเรื่อย
อยู่เนอมีฮูของมัน
อย่าแล้ว ป้าๆ มา มา
เป็นตาย้านเนาะ อันนี้นะ ขี้กะเดือนเลยเนาะ
โอ้ ขี้กะเดือนก็มี
ขี้กะเดือนเต็มเลย สวยเลย ว้าว เฮ็ดอะไร พักอย่างเงี้ยบ่
เดี๋ยวเฮา
พักก่อน
นางมึงดูมันมีโบบบ่นั่นเด้ เฮ็ดก่อยโยนๆ ดูมันบ่โบบบ่
บ่ได้
บ่หักบ่
แล่นไปนะ เฮ้ย นั่นได้ เขาเฮ็ดคักไปนะ เปียกมันก็โตนี่ก็ได้ เบิ่งเฮาไปเลาะ
เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิอันน่ะ
พักนี่
พักอยู่นี่ พักอันน่ะ เฮาย่างมาก็หลายชั่วโมงพอสมควรเพื่อสิมาอันน่ะพบสถานที่แห่งนี้หั้นนะ ประมาณ 2 ชั่วโมงเนี่ย บ่ได้หลายเฮาเลยดอก ย่างเลาะห้วยขึ้นมา
เขาบ่เคยเห็นถ้ำ
เดี๋ยวตอนนี้ก็เยอะเข้าละ เยอะเข้าละ สิพากันดังไฟ ดังไฟอยู่นี่แหละ ดังไฟแล้วก็สิอันน่ะ ปิ้งปลา ปิ้งปลากิน แล้วก็คือสิปิ้งปลากับกะปูนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ากะปูเฮาก็งมได้อยู่แถวนี้ แล้วก็ปลาเฮาก็ย่างมาย่างมา เฮาก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งตอนเฮาเอาปลา ได้ปลาสองสามโตบ่ สองโต ได้ปลาสองโต
ได้ปลาสองโต กะปูจักโตนะ กะปู
กะปูสาม
สี่โตกะปูเด้
กะปูสามสี่โตนี่ละ เดี๋ยวเฮาก็สิพากันเฮ็ดกินอยู่นี่
กะปูเฮาก็กิน บ่ เขาบ่กินดอก
สิเป็นพี่เหรอ
พลานหินเขาบ่กินกะปู
ดังไฟปิ้งติ บ่ได้เสิร์ฟปิ้งเสิร์ฟพลานหิน เพราะว่าไทบ้านข้อยนี่มันมีความเชื่ออันน่ะ
นับถือเนาะ เขาบ่
ความเชื่อเวลาเฮาได้กะปู กะปูนี่ห้ามจี้ จี้เสิร์ฟ จี้สุก หรือว่าอันนั้นแล้วก็อย่า จี้แล้วเลยห้ามแปะเสิร์ฟโงนหิน หรือว่าพลานหิน มันเป็นสิ่งลึกลับภายในดงแห่งนี้หั้นนะ ถ้าว่าเฮ็ดแบบนั้นนี่ ผู้นั้นนี่มันสิอันน่ะ ย้านมันมีภาพหลอน ย้านมันมีภาพหลอน หลายคนก็พบภาพหลอนตัวนี้นะ ส่วนหลายก็เป็นภาพ บ่แม่นภาพ เสียงฮ้องจากธรรมชาติ เสียงฮ้อง ก้อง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  ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ก็ย้านเด้
เดี๋ยวเฮาก็สิมีแต่ปิ้ง ปิ้งแล้วพากันกิน กินธรรมดา ปิ้งเอา เพราะว่าอยู่ดงแห่งนี้ก็มันลึกลับพอสมควร มาพบถ้ำนี่คือสิพากันกินข้าวอยู่นี่ละ ສຽງນ້ຳຍ້ອຍຫີນປອກແປກປອກແປກ. ບາງບ່ອນນີ້ນ້ຳແຫ້ງເບິດ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ນີ້
ຢູ່ນີ້ບໍ່ແຫ້ງ
ບໍ່ແຫ້ງເລີຍ ຫຼືວ່າຖ້າເບິ່ງອີກຈັກເດືອນສອງເດືອນພຸ້ນລະ.
ໄຟເລີ່ມລຸກແລ້ວ.
ພີເລີ ພີເລີນັ້ນເລີຍ ຮະ ຮະ ພີເລີ.
ເ
ພີເລີ ຊິເລີ.
ເດ້ ເຂົາເຮັດຕັນຢູ່ນີ້ ເຂົາເຮັດກະແລັບບໍ່ ກຳດັກໜູບໍ່?
ໂອ້ ເຂົາມາເຮັດແຫວ
ເຮັດແຫວບໍ່?
ເຮັດແຫວຢູ່ນີ້.
ເຂົາເຮັດແຫວ ມັນຖືກແລ່ນບໍ່ຈັກຢູ່ຖ້ຳນີ້.
ນີ້ມີແຫວອີກຢູ່ນີ້ ເຂົາເຈົ້າມາເຮັດແຫວ ເຮັດພີເລີເຊີ ມັນເປັນທາງຫ້ອມຢູ່ນີ້ນະ.
ໂອ້ ເປັນທາງຫ້ອມ
ທາງຫ້ອມ ເຂົາມາພາກັນມາຈັກມາສານຊະນີ້ເລີຍ.
ເຮັດໄຟບໍ່? ບໍ່ແລ້ວນະ.
ແລ້ວມາກາງແຫວຊະນີ້ ດີບໍ່ດີຖືກແລ່ນຖືກງູ.
ບໍ່ຖືກເປັນຕາຢ້ານ ເພາະວ່າແຖບນີ້ນະເປັນຕາຢ້ານເບິດ ເປັນລັບໆ. ໄປ ກັບຄືນໄປ.
ຕອນນີ້ໄຟກໍລຸກລະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຫັດພີເລີນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໆໆ ພໍເລີຮູ້ຈັກບໍ່ໄດ້ເດີນີ້ ເຫັດພີເລີນີ້.
ເຫັດບໍ່?
ຫຼາຍແທ້ໆໃດ ຈັກເຫັດບໍ່ ຫຼືວ່າດອກພີເລີ
ດອກ
ດອກໄມ້ຕົວໜຶ່ງຫຼາຍ ອັນນີ້ນະ ຢູ່ເຂດນີ້ນະ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ສຸດທ້າຍວິດີໂອ ຫຼາຍເດ້ເຫັດອັນນີ້ ຄ້າຍຄືເຫັດ ຄ້າຍຄືດອກໄມ້ ດອກພີເລີນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນເປັນພີເລີແທ້ ຢູ່ໃນຖ້ຳເລີຍ ບ່ອນເລີມັນຊຸມໆ ມັນມັກເກີດນະ ຊ່ວງຍາມຝົນນະອອກຫຼາຍ.
ປີ້ງ ປີ້ງປາ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເຮົາກໍຊິອັນນັ້ນກ່ອນ ແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນກ່ອນ.
ยามนี้เฮาเลาะเซอเบ็ดนี่หาขี้กะเดินยากเลย แต่ว่าอยู่นี่นี่เฮามาแล้วเห็นขุยขี้กะเดินบักหลายๆ บ่ฮู้ว่ามันยังอยู่บ่ขี้กะเดินอยู่นี่ เพราะว่ามันสุมขี้กะเดินก็เลยมาอันน่ะคดฮูอยู่นี่ แถวนี้ขุยขี้กะเดินบักหลายๆ
มันสิไปเนี่ย มันบ่รู้ ถ่ายดู โอ้ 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 มันถ่ายว่าไง ปูกะปิ้งบ่
หืม
กะปูกะปิ้งบ่
ปิ้งปลาสองโตนะพอกินบ่ เห็นปิ้งปลาสองโตพอกิน แล้วกะปูก็มีปิ้งก็ยา ปิ้งแต่ปลาสองโตนั่นแหละ กะปูมีเฮ็ดกินก็ยา
กะปูเอาไว้
จ่งไว้กินคาบหน้าคาบใน ย้านบ่มีแนวกิน
ปิ้งแต่ปลาสองโตนี่ก็พอ
ปิ้งปลาสองโต มันก็โตเยอะเติบ ส่ำดำผา ดำผานี่แหละพี่น้อง ปลาขอกั้งเยอะ ถ้าว่าตกแล้งน้ำบ่แห้งนี่แสดงว่าโอเคอยู่ได้ ถ้ำแห่งนี้ ขี้มันบ่อันนั้นก็ย่า มันบ่มีขี้แล้วนะ มีแต่ปาดแหกซ้ายแหกขวา ปาดแหก แหก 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 แหกไปเรื่อย
ปิ้งใส่กะปูนะก็
เฮาว่าสิปิ้งเอาทำอิด บัดคือได้คือดีแล้ว จ้ามเอาพี่น้องเอ้ย จ้ามเอา เฮ็ดไม้จ้ามลองเบิ่ง บ่เคยจ้ามจักเทื่อ จ้ามเอา เสพเอาเลยนี่ เอาพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลากะสุกแล้ว เดี๋ยวอันน่ะ เฮากะตำแจ่ว แจ่วพัดบ่มีครกตำ ถือกระแบะมาใบเดียวนึง ครกก็บ่ได้ถือมา ว่าเยอะอันน่ะ ผ้าอันน่ะ บั้งไม้ไผ่ กะปาง เฮ็ดกะปางไม้ไผ่พัด ย่าแหละ กระแบะเฮาก็สามารถบดๆๆ เอาได้อยู่ สะก็ตัดเอาอันน่ะ ไม้กระโตนนี่ละ เฮ็ดสะ มันก็โอเคอยู่เด้ คักอยู่เด้ ปิ้งปลาก็สุกละ คือสิได้กินข้าวละ
กินข้าวนำ
เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แต่เฮาก็ปิ้งปลาสุกละ เดี๋ยว กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเยอะข้าวแล้ว
มา กินข้าวนำเดียว พี่น้อง
เอาเจ้าจะเลิก
เอาเลย ตัวเลิกกินแล้ว แซ่บอยู่ มา มา กินข้าวนำเดียวนะ
มาเด้อ มาเด้อ ไก่นะ ตัวใหญ่ๆ นะ
แซ่บอยู่เนาะ ทำอิดเฮาว่าอันน่ะ สิหาอยู่หากินเลาะมาตามห้วยแล้วมาเบิ่งถ้ำแห่งนี้ว่ามันสิเป็นตาอยู่ตานอนบ่หั้นนะพี่น้อง เฮามาเบิ่งแล้วมันลึกลับแฮงโพด เฮาบ่กล้ามานอน
เฮาบ่กล้านอน มันลึกลับโพด เฮามาพักกินข้าวกินน้ำ
เฮามาแวะพักกินข้าว แต่ซื่อ ทำอิดว่าจะมานอนแล้ว คนอยู่บ้านแนะนำมาว่า เออ ถ้ำอยู่หั่นก็งามอยู่ แต่เฮามาเลาะเบิ่งคักๆ ละ มันบ่เป็นตามานอนพี่น้อง
มันย้าน
เดี๋ยว ປາກັ້ງກໍໂຕໃຫຍ່ເລີຍ ສອງໂຕ. ກະປູເຮົາວ່າຊິປີ້ງກະບໍ່ໄດ້ປີ້ງກິນຊ້ຳ. ສຳລັບນ້ຳກິນນີ້ເຮົາໄດ້ຖືມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳຢູ່ນີ້ ຖືມານຳ.
ອັນຄືນີ້ຈະໄດ້ມັນເປັນນ້ຳບໍ່ ເອີ ຢູ່ພະລານຫີນນະ.
ພໍດີອີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວປາກໍພໍດີໝົດເລີຍ ແນວຢູ່ແນວກິນເຂົ້າຊະຍັງ. ນ້ຳເຮົາທີ່ຖືມາແຕ່ບ່ອນພັກ
ບ່ອນເຮົາພັກເຮົາເຊົາ ເຮົາກໍພັກຢູ່ຖ້ຳ ພັກຢູ່ຖ້ຳນີ້ ຖ້ຳຕອນນີ້ເຮົາບໍ່ກ້າພັກ ມັນສິ່ງລຶກລັບ ບໍ່ກ້າຢູ່.
ເຮົາຕັ້ງໃຈມາເບິ່ງຖ້ຳອັນນີ້ລະ ເຮົາວ່າຊິມາພັກ ເຮົາບໍ່ມາລະພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ມາລະ ດຽວເຮົາຊິພັກຢູ່ບ່ອນເກົ່າຫັ້ນລະ. ດຽວເຮົາກະກິນເຂົ້າຢານີ້ກະຊິຍ່າງກັບທີ່ພັກພີ່ນ້ອງ ກັບທີ່ພັກພຸ້ນລະ. ເອົາ ສຳລັບ EP ນີ້ ຫຼືວ່າຄລິບນີ້ກະເຮົາຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວໄປພົບກັນໃນ EP ຕໍ່ໄປ EP ຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ.
ຂໍຂອບໃຈ.
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂອບໃຈ ຂໍຂອບໃຈ.
ຝາກກົດໄລກົດແຊເດີ ຝາກຕິດຕາມເດີ. ມີຄລິບເຍອະແຍະ.